ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับลุงพงษ์คนไทภูครับ มื้อนี้ลุงพงษ์พาพี่น้องมาที่ อำเภอกำมะลาไสยครับ มากราบนมัสการพระธาตุยาคูนะครับแล้วก็พามาเบิงทะเลทุ่งครับ พอดีได้ทราบข่าวว่า เพิ่นมีงานนะครับ ถือว่าเป็นงานประจำปีของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานะครับ มื้อนี้สิพาเข้าไปเยี่ยมชม ในบริเวณงานนะครับ เดี๋ยวตามลุงพงษ์เข้าไปชมนำกันครับ ครับมื้อนี้ลุงพงษ์พาทุกท่านมาอยู่ที่ณโบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคูครับ ก่อนที่จะเข้าไปกราบนมัสการพระธาตุยาคู เดี๋ยวพาทุกท่าน และก็พาพี่น้องบ้านเฮา มาเบิ่งความงามของต้นทุ่งครับ ถือว่าประดับประดาตกแต่งได้สวยงามมากครับ เพิ่นเอิ้นว่าทะเลทุ่งครับ ประดิษฐ์ประดอยหลากหลายสีสัน และก็รูปแบบ ที่โบกสะบัด ปลิวไสว อย่างสวยงาม ตะการตาจำนวนเป็นพันๆต้นครับ สวยงามอีหลีครับพี่น้องเฮา บริเวณทะเลทุ่งครับเกิดจากความสมานสามัคคีธรรม จากพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ และก็ ทุกอำเภอครับในจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีทั้งเบิด 18 อำเภอครับ แล้วก็ทุกตำบลแล้วก็ทุกหมู่บ้าน ร่วมแรงร่วมใจกัน ประดิษฐ์ทุ่งและก็นำต้นทุ่งที่มีสีสันหลากหลาย ที่สวยงามมาประกอบเป็นทะเลทุ่งครับ ถือว่ามีความวิจิตรอันงดงามมาก อยากให้ทุกท่านอยากให้พี่น้องบ้านเฮา มาเบิง ว่าสวยงามอีหลีครับ ในวันมาฆบูชา ที่พระธาตุยาคูครับ เพิ่นก็จะมีการจัดงาน ประกอบพิธีบวงสรวงพระธาตุยาคู โดยจะมีขบวนแห่ ประชาชนจะแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองโบราณ แล้วก็จะมีนางรำจากหมู่บ้านต่างๆ ทั้งหมด 18 อำเภอ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จำนวนผู้ที่มาล่ำก็ประมาณ1,000กว่าคนได้ครับ ถือว่าเป็นการล่ำบูชาพระธาตุยาคูท่ามกลางทะเลทุ่ง แล้วก็ ถือว่าสวยงามมากครับ อยากให้พี่น้องเฮาได้มาชม ครับนี่คือพระธาตุยาคูครับ พระธาตุยาคูถือว่าเป็นหนึ่งในโบราณสถาน พบในเขตเมืองฟ้าแดดสงยาง ซึ่งเป็นเมืองโบราณ ที่มีการค้นพบหลักฐานต่างๆมากมาย พระธาตุยาคูเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองฟ้าแดดสงยาง ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพระธาตุที่บรรจุอัฐิของ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่ชาวเมืองเคารพนับถือ จึงเรียกกันว่าพระธาตุยาคู คำว่ายาคูหรือว่ายาคูครับเป็นภาษาอีสาน หมายถึง พระสงฆ์ผู้ใหญ่ในวัดและก็ เนื่องด้วยเป็นสถานที่แห่งเดียวในเมืองฟ้าแดดสงยางครับ ที่บ่ถูกทำลาย โดยเมืองเชียงโสม ซึ่งเป็นฝ่ายชนะสงคราม จึงนับเป็นโบราณสถานที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ มีหลักฐานว่า แต่ละส่วนของพระธาตุยาคู สร้างขึ้นใน3สมัยด้วยกันครับ ครับเดี๋ยวพี่น้องเฮามาเบิ่งแต่ละส่วนของ พระธาตุยาคูครับ ส่วนฐานครับ ส่วนแรก เป็นรูปสี่เหลี่ยมย่อมุม มีบันไดทางขึ้น4ทิศ เพิ่นบอกว่า สร้างตั้งแต่สมัยทราวดีครับ มาเบิ่งส่วนที่2ครับส่วนถัดขึ้นมา เป็นส่วนฐานทรงแปดเหลี่ยม เพิ่นบอกว่า สร้างในสมัยอยุธยาครับ ซึ่งสร้างซ้อนทับ บนฐานเดิม สำหรับส่วนที่3ครับ ส่วนองค์ระฆังและส่วนยอด สร้างต่อเติมในสมัยรัตนโกสินทร์ครับ มีข้อสังเกตตามประวัติศาสตร์ว่า เมื่อเมืองเคียงโสมชนะสงคราม ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองฟ้าแดดสงยาง แต่พระธาตุยาคู เป็นสถานที่แห่งเดียว ที่เมืองฟ้าแดดสงยาง ที่บ่ถูกทำลาย โดยเมืองเคียงโสมครับ จึงนับเป็นโบราณสถานที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ พระธาตุยาคูหรือพระธาตุใหญ่ครับ ตั้งอยู่ที่บ้านเสมา ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณเมืองฟ้าแดดสงยาง ซึ่งพระธาตุยาคูได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ในราชกิจจานุเบกษา เล่ม54 ลงวันที่ 3 มกราคม 2480 และประกาศกำหนดเขตโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา เล่ม 99 ตอนที่ 155 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2525 ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่กับ 2 งานครับ นี่คือพระธาตุยาคูโบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยางครับ ครับนอกเหนือจากนั้นนะครับในบริเวณงาน ก็จะมีจุดบริการบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อให้พี่น้องบ้านเฮาได้บูชาเพื่อไปกราบนมัสการพระธาตุยาคูครับ และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีสินค้าโอท็อปนะครับจากชุมชนต่างๆ ทั้งหมด 18 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ถือว่าเป็นของดีของเด่นแต่ละอำเภอครับมาจัดจำหน่ายเพื่อให้พี่น้องบ้านเฮาได้เลือกซื้อมีถึงของอยู่ของกินเครื่องประดับ และก็ที่สำคัญก็คือเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือผ้าไหมแพรวาครับ สินค้านับเป็นพันๆชิ้นครับมาเลือกซื้อเอาเด้อพี่น้องเฮาเพื่อเป็นของฝากของต้อนครับขอเชิญพี่น้องบ้านเฮานะครับ มากราบนมัสการพระธาตุยาคูชมทะเลทุ่ง ณ โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 มาเที่ยวกันเด้อครับ พี่น้องเฮา ครับมื้อนี้ลุงพงษ์ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาโดยตลอด ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับลุงพงษ์เด้อครับ โอกาสหน้าลุงพงษ์จะได้ทำคลิปใหม่ๆ เพื่อให้ทุกท่านได้รับชม มื้อนี้ลุงพงษ์ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ